ความงดงามเหล่านี้เนี่ยนะฮะเป็นบริเวณสถานที่ของวัดพระศรีรัตนศาสดารามก็คือวัดพระแก้วของพวกเรานะครับถือว่าเป็นแหล่งมรดกตกทอดสังคมไทยที่มีความงดงามมีความสวยงามอย่างน้อยคือ200กว่าปีที่กรุงรัตนโกสินทร์ได้ก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยนะครับ สิ่งนี้นะฮะที่เป็น จุดศูนย์รวมจิตใจของประเทศไทยของเรานะครับแล้วสำคัญยิ่งก็คือสิ่งนี้เป็นความงดงามที่ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศได้มาเยี่ยมชมนะครับก็จะเกิดความประทับใจแล้วถือว่าเป็นมรดกตกทอดซึ่งประชาชนคนไทยเราควรจะต้องหวงแหนอนุรักษ์ไว้นะครับ นี่คือบรรยากาศของชาวต่างประเทศนะครับที่มาเยี่ยมเยียนแล้วก็มาสักการะบูชาองค์วัดพระแก้วของเรานะครับ แล้วขณะนี้เองเราได้มีโอกาสมาสัมผัสที่นี่เนี่ยนะครับอยากจะแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ต่างๆหลากหลาย ผ่านรายการสถานีทุนมนุษย์รวมทั้งเราได้เห็นความงดงามที่เราควรจะต้องอนุรักษ์ แล้วก็คงไว้กับประเทศไทยของเราอย่างยาวนานที่สุดนะครับ ท่านผู้ชมครับทุนทางวัฒนธรรมทุนทางมรดกทอดเหล่านี้เนี่ยนะครับ ผมอยากจะเผยแพร่ความรู้ต่างๆซึ่งถือว่าเป็นศิลปะวัฒนธรรมของไทยซึ่งหาดูได้ยากนะครับแล้วก็อย่างน้อยคือเราคิดว่า สิ่งงดงามเหล่านี้เนี่ยจะต้องอยู่คู่ควรกับประเทศไทยเราตลอดไป
ชั้นสองอ่ะที่มันขึ้นไปอยู่ไอ้ตรงมันเหลือทางจอดรถขึ้นไปอีกชั้นนึงอ่ะมันถึงระยางแล้ว แล้วมันมาเร็วจะตายแม่5-6 ทุ่ม
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงต่อไปนะฮะเราจะไปสัมผัสกับบรรยากาศอื่นที่มีมากมายมโหฬารของมรดกตกทอดสังคมไทยนะครับงั้นช่วงนี้ขอพักสักครู่นะครับ